ใครพลาดคันนี้ผมบอกได้เลยว่าเสียใจนะครับ หายากมาก ได้แค่ล้อแม็กนะครับ ได้แค่สเกิร์ตก็คุ้มแล้วนะครับคันนี้ราคาเพียง 295,000 บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์เลยผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC นะครับ มะ ยูสคาร์นะครับ กลับมาอีกแล้วนะวันนี้นะครับ บอกได้เลยว่ามีรถเข้าใหม่นะฮะเป็นตัวรถเก๋งแบบ city car นะ เป็นรุ่นพิเศษด้วยราคาไม่ถึง 300,000 ลูกค้า คันนี้นะฮะผ่อนอยู่ประมาณไม่ถึง 6,000 นะฮะ แล้วก็เป็นรุ่นพิเศษด้วย จะบอกได้ว่ารุ่นนี้นะ หายากมากนะ เป็นตัว Toyota Vios นะครับ 1.5 TRD SPORTIVO เป็นรุ่นพิเศษด้วย ไม่ว่าจะเป็นตัว ชุดแต่งนะล้อแม็กภายในเนี่ย คือแบบพิเศษกว่ารุ่นอื่นเลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะครับ เจ้าตัว Toyota Vios รุ่นนี้อยู่นะครับนะสนใจติดต่อมาได้เลย ยอดจัดนี่แบบล้นๆเลยนะ ลูกค้าเครดิตดีออกรถ0 บาทได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ ก่อนที่เราจะไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัว Toyota Vios 1.5 TRD คันนี้นะฮะ คันนี้จะเป็นรถปี 2011 นะครับ ไมล์ใช้งานไปเพียง 145,000 กิโลเท่านั้นได้เป็นสีขาวด้วยนะสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 084 384 8404 นะฮะ มะ ยูสคาร์นะครับ หรือว่าเดินทางเข้ามาดูรถนะครับ รถคันนี้จอดอยู่ที่ ปากซอยเสรีไทยนะครับ 70 นะฮะ นะครับ เปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะว่าเจ้าตัว Vios คันนี้น่าสนใจยังไงนะครับ ก่อนที่จะไปดูนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้หน่อยเพื่อเป็นการ ให้กำลังใจนะ จะได้ทำคลิปให้คุณลูกค้าได้ดูแบบ ก่อนใครเลยได้รถดีๆมาใช้นะฮะอ่ะคันนี้นะครับ ก็เป็นตัว Vios นะ ไฟหน้า ตัวนี้จะได้เป็นไฟหน้าแบบรมควันนะ ส่วนไฟหน้าแบบดูสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับกระจังหน้าสีโครเมียมนะฮะมีโลโก้โตโยต้านะครับมาพร้อมกับสเกิร์ต นะครับไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้จะเป็น TRD SPORTIVO แท้เลยนะครับ นี่ นะ scuff plate มาให้นะครับ นี่เลยป้ายทะเบียนสวยด้วยนะคันนี้น่าสนใจนะครับ ตัวรถนะฮะไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตีลังกาใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ รถเดิมๆนะบางๆ ตัวเครื่องยนต์เบนซิน VVTi นะฮะขนาด 1.5 ลิตร นี่นะครับล้อแม็กก็เป็น TRD โหสวยๆ ดูสปอร์ตมากลูกค้าดิสเบรกด้วย รัดด้วยกับยาง Bridgestone นะครับปี 2020 โหโคตรคุ้มคันนี้นะยาง Bridgestone ปี 2020 นี่สเกิร์ต มันดูสเกิร์ตกันลูกค้านี่นะฮะ นี่แล้วกระจกนะครับ สีขาว นะสวยๆนะครับ บางๆนะฮะกระจกโตโยต้าหมดนะครับ เสา B เป็นสีดำด้านนะฮะ นี่เลย นะครับดิสเบรกคู่หน้าดรัมเบรกหลัง มาดูด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายคันนี้นะครับ ไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายแบบ 3 ชั้นแบบนี้นะครับ มีสเกิร์ตด้านหลังที่เป็น TRD นะฮะนี่เลยนะครับผมมีเซ็นเซอร์มาให้ มีโลโก้เพจ TRD ติดมาให้สปอยเลอร์นะครับ สวยๆเลยนะ น่าสนใจมากคันนี้นะครับ ใครสนใจติดต่อด่วนเลยนะครับ นะใครสนใจคันนี้ติดต่อด่วนเลยนะครับ มาก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ จองเพียง 1,000 บาทนะครับ ลูกค้าอยู่ที่ไหนของประเทศไทยเดี๋ยวผมจัดไฟแนนซ์ให้ไปเซ็นถึงบ้านเลยนะครับย้ำอีกครั้งนะ ราคาเพียง 200,000 นะครับ 95,000 บาท นี่นะฮะ 295,000 บาท ลูกค้า โอ้คุ้ม คุ้มจัดๆ คุ้มสุดๆ เลยคันนี้นะครับ ดูภายในกันนะฮะ ภายในของเขานี่แค่เปิดแผงประตูแม่งโคตรสปอร์ตเลยลูกค้า นะครับนะเบาะสีดำแดงนี่เลยนะครับ สวยๆ นะสวยๆแบบนี้ไม่มีไหนแล้วนะฮะมีที่นี่แหละนะครับ หายากมากรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ กระจกไฟฟ้านะฮะออโต้ฝั่งคนขับ นี่นะครับเบาะสวยๆเลยมีโลโก้ TRD ติดมาให้ด้วย นะพวงมาลัยสีดำแดงนะฮะ นี่นะครับเกียร์ออโต้ สวยอ่ะผมชอบคันนี้ลูกค้านะ อยากแนะนำเลยใครสนใจนะฮะ แนะนำคันนี้เลยนะครับ สวยสวยจริงนะฮะไม่ได้โมนะครับไม่ได้โมเลยนะสวยจริงๆคันนี้ รถบางๆนะครับราคาเพียง 295,000 บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทเองนะครับ นี่รายละเอียดน็อตไม่มีขยับ นะฮะ เดิมๆนะฮะ ห้องเครื่องเดิมๆสวยๆ นะฮะไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเลย สวยๆ นะครับผม นี่นะฮะ สวยๆเลยนะครับใครสนใจติดต่อมาด่วนเลยนะฮะที่เบอร์ 084 384 8404 นะครับเดี๋ยวส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะฮะทางไลน์นะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลย นะก็ขอฝากด้วยกับเจ้าตัว Toyota Vios 1.5 TRD SPORTIVO คันนี้นะครับ นะใคร พลาดคันนี้ผมบอกได้เลยว่าเสียใจนะครับหายากมาก ได้แค่ล้อแม็กนะครับได้แค่สเกิร์ตก็คุ้มแล้วนะครับคันนี้ราคาเพียง 295,000 บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์เลยผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับสนใจติดต่อด่วนเลยที่เบอร์ 084 384 8404 นะครับมาก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเลยนะสำหรับวันนี้ผมมะยูสคาก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอฝากช่องรถเก๋งมือ2 by มะยูสคาด้วยนะครับนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ